วันนี้นั่งเรียนทั้งวันแล้วง่วงจังเลยนะเนี่ย บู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  อย่าเพิ่งง่วงพี่เอกต้องตั้งใจเรียนนะเดี๋ยวคุณครูจะมาสอนอีกคาบหนึ่งต่อไปเนี่ย
จริงด้วยเราจะต้องตั้งใจเรียนนะ
ก็ตั้งใจอยู่พี่ฝนแต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยพี่เอกอยู่ทำการบ้านดึกมากเลยนะวันนี้ก็เลยเริ่มง่วงนอนแล้วนะ
นั่นไงคุณครูมาแล้ว
ว่าแต่ว่าทำไมวันนี้เรียนเยอะจังเลยเรียนต้องแปดชั่วโมงนะเนี่ย
วันนี้มีการบ้านอย่างเยอะเลยมีทั้งคณิตศาสตร์ภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะ
บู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 
ปุ๊กปิ๊กโบว่าไงอ่ะ
โบบอกว่าตอนนี้ชักเริ่มหิวข้าวแล้วกลับไปตอนเย็นนี่ใครจะเป็นคนทำกับข้าวเนี่ย
งั้นเดี๋ยวพวกเราช่วยกันทำกับข้าวดีกว่านะ
ก็ได้เดี๋ยวฉันทำข้าวคลุกปลาทูให้ก่อนระหว่างรอกับข้าวหลักแล้วกันนะ
จริงด้วยวันนี้มีข้าวคลุกปลาทูแสนอร่อยนี่นะ
ปุ๊กปิ๊กนี่ทำข้าวคลุกปลาทูอร่อยเสมอเลยนะเออง่วงจังเลยอีกชั่วโมงเดียวเท่านั้นต้องอดทนหน่อย
พี่เอกอย่าเพิ่งหลับนะ
ง่วงจังเลย นี่เราฝันอยู่หรือเปล่าเนี่ย
แย่แล้วแย่แล้วทำยังไงดีเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่เนี่ย
ใครแย่แล้วอะไรกันเหรอ
พี่เอกตื่นได้แล้วตอนนี้ที่โรงเรียนของเรามีลาวา
ท่าทางเขาจะยังไม่ตื่นนะพี่ฝนนะ
แล้วเราจะออกไปจากที่นี่ยังไงอะ
ฮะลาวางั้นเหรอเดี๋ยวนี่ฝันไปหรือว่าฝันไปกันแน่
ลาวาท่วมโรงเรียนแล้ว
ลาวาท่วมโรงเรียนได้ไงพี่ฝน
ก็นี่ไงท่วมอยู่ตอนเนี้ย
จริงด้วยลาวาท่วมตั้งนานแล้วเรียกพี่เอกตั้งนานพี่เอกเพิ่งตื่นเหรอ
ใช่เราจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไงอะ
แล้วลาวามาจากไหนเนี่ย
ลาวามาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้ท่วมหมดแล้ว
เท่าที่ดูแล้วพี่เอกคิดว่าท่วมเฉพาะโรงเรียนเราจริงๆด้วยนะ
นี่ยังไม่ตกใจอีกเหรอ
ตกใจอยู่แต่กำลังคิดและตั้งสติว่าจะทำยังไงดี
โบ
บู
ทำยังไงดีละทีเนี้ย
บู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 
ปุ๊กปิ๊กโบว่าไงอะ
โบบอกว่างั้นเดี๋ยวเราแวะไปกินไก่ทอดกันดีกว่า
เดี๋ยวก่อนสิโบ แล้วเราจะออกไปกินไก่ทอดได้ไงเราติดอยู่ในโรงเรียนที่มีลาวาท่วมเต็มไปหมดอ่ะ
งั้นเดี๋ยวเราก็ออกไปแค่นั้นเองป่ะพี่ฝนเดี๋ยวพี่เอกอุ้มโบพี่ฝนอุ้มปุ๊กปิ๊กแต่เดี๋ยวก่อนนะ
พี่ฝนลอยได้
ทำไมพี่ฝนยืนอย่างนั้นอ่ะ
พี่ฝนลอยได้
แล้วจะไปยังไงเนี่ย
แย่แล้วพี่ฝนลอยตัวเฉยเลย
จริงด้วยตอนนี้พี่ฝนลอยตัวอยู่นี่หรือว่าพี่ฝนกลัวจะตกลงไปในลาวา
แบบนี้เราจะต้องรีบออกไป
อ้าวไม่ลอยตัวต่อไปแล้วเมื่อกี้กำลังดีเลย
ใช่ลอยตัวต่อไปไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าลาวาร้อน
ลาวาร้อนก็เลยลอยตัวได้งั้นเหรอ
ใช่
โบ้นายอยู่เฉยๆก่อนนะ เดี๋ยวก่อนเราจะต้องกระโดดไปตามโต๊ะและเก้าอี้พวกนี้ก่อนนะ
เราจะผ่านหรือเปล่าเนี่ย
อืมน่าจะผ่านได้พี่ฝน
แย่แล้วเมื่อกี้หล่นลาวา
ไม่เป็นไรหล่นลงไปแป๊บเดียวยังไม่เป็นไร
เลือดลดเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อนทางนี้ ทางนี้มีโต๊ะวางอยู่
มีโต๊ะวางอยู่ตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
โอ้ย น่าจะเป็นโต๊ะที่อยู่หน้าห้องแล้วลอยลงมา
ลอยลงมาไม่ไหม้ไฟเหรอ
จริงด้วยนะทำไมโต๊ะเก้าอี้ที่นี่ไม่ไหม้ไฟ
นั่นระวังให้ดีข้างนอกเราออกไปไม่ได้อะ
ของทั้งหมดในโรงเรียนหล่นลงมากองอยู่นี่ตู้ล็อกเกอร์ยังอยู่นี่เลยพี่ฝน
จริงด้วย
รีบกระโดดต่อไปเร็วเข้า
เดี๋ยวก่อนนะ นั่นเพื่อนๆของเรานี่นา
ไหนเพื่อนๆของเราเดี๋ยวกระโดดไปยืนตรงนั้นก่อน
ใครก็ได้ช่วยฉันด้วยนะคะ
จริงด้วยนั่นไงพี่เอกนั่นมามิจังนี่นะ
มามิจังระวังให้ดีนะ
เดี๋ยวพี่เอกไปช่วยมามิจังก่อนนะทุกคนนะ
ทำไมเกิดอะไรขึ้นกันคะเนี่ยลาวาเต็มไปหมดเลย
เรื่องนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
เราจะออกไปจากที่นี่กันยังไงล่ะคะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยว เรากระโดดออกไปจากตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับแล้วค่อยหาวิธีกันไปเรื่อย
มามิจังระวังให้ดีนะเราจะต้องรีบออกไปกันให้ได้เลย
ๆนี่ไง นี่เครื่องซักผ้าใครมาอยู่ตรงนี้เนี่ย
มาเร็วเข้า
มามิจังเดี๋ยวไปกับพี่เอกนะพี่ฝนฝากโบกับปุ๊กปิ๊กด้วยนะ
ได้เลยได้เลยมามิจังระวังให้ดีนะจะต้องกระโดดให้ผ่าน
มามิจังไม่เคยกระโดดด่านออบบี้เหมือนพวกเราซะด้วยสิ
นี่ไงผ่านแล้ว
ถ้าอย่างนั้นพี่ฝนพาโบไปด้วยนะ
ได้เลยเดี๋ยวพี่ฝนจะพาโบแล้วก็ปุ๊กปิ๊กออกไปให้ได้เลย
ถ้าอย่างนั้นเราไปกันเถอะพี่ฝน เราจะต้องกระโดดไปที่ไหนกันเนี่ยถึงจะรอด
เดี๋ยวก่อนนะข้างหน้านี้เดี๋ยวพี่ฝนจะนำทางให้ก็แล้วกัน
โบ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 
โบนายระวังจะหล่นนะ
โบบอกว่าตอนนี้หิวข้าวแล้วอะครับเรื่องลาวาเอาไว้ก่อน
เดี๋ยวก่อนนะ ฝั่งนี้ดูเหมือนกับว่าเส้นทางข้างหน้าน่าจะอีกยาวไกลดีนะนินมีที่กระโดด
ใช่แล้ว พี่ฝนกระโดดขึ้นไปตรงบันไดก่อนดีกว่า
ไปบันไดใช่ปะ
พี่เอกคิดว่าถ้ากระโดดขึ้นไปบนบันไดเราน่าจะรอดนะ
ใช่น่าจะปลอดภัยลาวาไม่ท่วม
นี่ไงมีเก้าอี้อยู่พอดีเลยพี่ฝนกระโดดขึ้นไปยืนตรงบันไดก่อนเลย
กระโดดขึ้นไปบนบันไดเลยนะ
โบ
นี่ไงมาแล้วผ่าน
แบบนี้เราก็รอดแล้วใช่ไหม
มาเร็วเข้าพี่เอกรีบขึ้นมาที่บันไดชั้นสอง
แล้วเขาจะกระโดดขึ้นมาถึงไหมเนี่ยสองคนนั่นน่ะ
ฉันก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ตอนนี้ลาวาน่าจะท่วมขึ้นมาสูงขึ้นแล้วนะ
แย่แล้ว ตู้ล็อกเกอร์เริ่มจะละลายแล้วแล้วโซฟานี่ก็เริ่มจะไหม้ไฟแล้วเราต้องรีบขึ้นไปชั้นบนก่อน
เร็วเข้าเร็วเข้า
มามิจังเดี๋ยวกระโดดพร้อมกันนะ หนึ่งสองสาม
แย่แล้วล่ะค่ะข้างหน้าดูเหมือนกับว่าน่าจะมีลาวาท่วมขึ้นมาอีกนะคะ
แล้วเพื่อนๆของเราจะเป็นยังไงกันบ้างเนี่ย
จริงด้วยเพื่อนๆในห้องของเราเขาไปไหนกันหมดอ่ะ
ตอนนี้เหลืออยู่แค่หนึ่งสองสามสี่แล้วก็ห้าคนเอง
ผ่านแล้วสำเร็จ
งั้นมามิจังอยู่กับพี่ฝนก่อนนะ
ได้เลยค่ะทำยังไงดีคะเราจะออกไปยังไง
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงนะ เออนายมาจากไหนเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอครับ
ลาวาท่วมเมืองอะดิครับ
ลาวาทั่วเมืองอย่างนั้นเหรอครับ
หรือท่วมเฉพาะโรงเรียนก็ไม่รู้สิ
แย่แล้วแล้วครับแบบนี้ดูท่าทางน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าลาวาท่วมแบบนี้เราจะต้องหนีออกไปจากที่นี่นะครับ
แล้วชั้นบนเป็นไงบ้างครับเนี่ย
ชั้นบนตอนนี้น่าจะปลอดภัยที่สุด
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวทุกคนขึ้นไปรวมกันชั้นบนก็ได้นะเดี๋ยวพี่เอกจะลองกระโดดตามหาเพื่อนๆแถวนี้ดูก่อน
จะไปคนเดียวได้ยังไงอะ
ไปคนเดียวดีกว่าพี่ฝนฝากมามิจังด้วย
ถ้าอย่างนั้น ไม่ต้องเป็นห่วงก็แล้วกันเดี๋ยวพี่ฝนจะพาเพื่อนๆขึ้นไปชั้นบนแล้วก็จะตามพี่เอกไป
เดี๋ยวก่อนพี่ฝนเรารอดูท่าทีพี่เอกก่อนดีกว่านะ
จริงเหรอ
ไม่ต้องห่วงพี่เอกผ่านได้อยู่แล้ว
ผ่านได้แน่นะ
แย่แล้วตัวสูงเกินไปติดหลอดไฟ
ตัวสูงเกินไปเหรอ
ติดหลอดไฟข้างบน
ระวังให้ดี
นี่เปียโนที่อยู่บนชั้นสี่นี่นะ
เปียโนชั้นสี่เหรอ
ทำไมหล่นลงมาอยู่ตรงนี้ได้ล่ะ
หรือว่าแถวนี้จะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นไม่ค่อยชอบมาพากลหรือเปล่า
จริงด้วยเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีลาวาอยู่เต็มทางเดินไปหมด แบบนี้ชั้นหนึ่งก็คงแย่แล้วสินะ เดี๋ยวก่อน ห้องสมุด
เป็นยังไงบ้าง
นั่นโกโกวานี่นะ
เจอใครอ่ะ
โกโกวานั่งอยู่ที่ห้องสมุดอ่ะเดี๋ยวพี่เอกจะเข้าไปช่วยก่อน
เจอเพื่อนเหรอ
ใช่แล้วพี่ฝน ช่วยฉันด้วยฉันติดอยู่ในห้องสมุดตั้งนานแล้ววันนี้ฉันเป็นบรรณารักษ์ห้องสมุดหนึ่งวันนะ
จริงด้วยสินะ ได้ยินเสียงเราหรือเปล่า
ได้ยินจ้ะแต่ฉันไม่กล้าออกไปเนี่ย
ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
ลาวาท่วมไปหมดแล้วทำยังไงดี
เดี๋ยวตามพี่เอกมาก็แล้วกันนะ
เดี๋ยวตามผมไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปอยู่กับพี่ฝนก่อน
ใช่ตอนนี้ที่ชั้นสองปลอดภัยที่สุดไม่ต้องเป็นห่วงพี่เอกสามารถกระโดดพาผ่านมาได้อย่างแน่นอน
ถ้าอย่างนั้นฝากด้วยนะจ๊ะ ไม่เป็นไรครับตามมาได้เลย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไปทางไหนกันเนี่ยทำไมมีแต่ลาวาเต็มไปหมดเลยอะ
อย่าเพิ่งตกใจไปนะถ้าเราสามารถกระโดดผ่านแล้วก็เราก็จะออกไปจากที่นี่ได้นะ
เดี๋ยวก่อนอื่นขอกระโดดไปดูด้านหน้าก่อนนะครับ ตรงนี้มีบันได รออยู่ตรงนี้ก่อนดีกว่านะ
ผ่านไหมผ่านไหม
ผ่านแล้วพี่ฝนเดี๋ยวพวกเราจะไปรวมตัวกันที่ชั้นสาม แต่ว่าพี่เอกจะต้องไปดูคนอื่นก่อนรออยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ
ระวังตัวด้วยนะ
ระวังตัวด้วยนะจ๊ะ ข้างหน้านั่นน่าจะยังมีเพื่อนของเราอยู่อีกนะ ห้องคอมพิวเตอร์อย่างนั้นเหรอ ฮึบมาแล้ว
กระโดดผ่านไหม
กระโดดยากเหมือนกันพี่ฝนเพราะว่าติดหลอดไฟข้างบนตลอดเลย ในห้องคอมมีใครอยู่หรือเปล่าครับ
ใครก็ได้ช่วยฉันด้วยค่ะ
ได้ยินเสียงเหมือน เหมือนหัวหน้าห้องอยู่แถวนี้เลยนะ
ฉันอยู่ทางนี้ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะในห้องนั่นเพื่อนเราอีกคนหนึ่งนี่นะ
เจอใครบ้างอะ
แย่แล้วล่ะครับลาวาท่วมโรงเรียน
ระวังให้ดีนะ
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผมกำลังนั่งทำงานคอมพิวเตอร์ส่งคุณครูอยู่ดีๆลาวาก็ท่วมโรงเรียนเฉยเลย
พี่เอกเจอใครบ้างแล้วเนี่ย
เจอเพื่อนผู้ชายอยู่ข้างในห้องเนี่ยคนหนึ่ง
ถ้าอย่างนั้นรีบบอกเขาให้รีบกระโดดมาที่นี่มาที่บันได
นายน่ะเดี๋ยวไปรวมกับพวกเราที่ชั้นสามนะตอนนี้ บันไดเนี่ยน่าจะปลอดภัย กระโดดไปได้ไหมครับ
เร็วเข้าเร็วเข้าดูเหมือนกับว่าลาวากำลังจะท่วมขึ้นมาอีกนะ
ก็น่าจะพอกระโดดได้นะครับไว้เดี๋ยวไปเจอกันที่ชั้นสามแล้วกันเนาะ
ใครก็ได้ช่วยฉันด้วยนะคะ
นั่นเสียงหัวหน้านี่นะแล้วก็นั่นอ้อยด้วยนี่ งั้นผมไปก่อนนะครับ
มาทางนี้เลยนะคะบันไดชั้นสองปลอดภัยอยู่
เดี๋ยวพี่เอกจะเข้าไปช่วยเดี๋ยวนี้นะทุกคน
มีใครได้ยินฉันบ้างหรือเปล่าคะ
ได้ยินครับได้ยิน
ทางนี้ค่ะทางนี้ลาวาท่วมโรงเรียนแล้วค่ะ
เดี๋ยวจะเข้าไปช่วยเดี๋ยวนี้ละครับ อ้อย เดี๋ยวมากับพี่เอกก่อนนะ
เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอจ๊ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันตื่นขึ้นมาก็เจอลาวาท่วมโรงเรียนตอนนี้ทุกคนไปรวมกันที่ชั้นสามแล้ว
รวมกันที่ชั้นสามแต่ว่าตอนนี้ เราจะผ่านด่านนี้ไปได้ยังไงกันล่ะคะ
เดี๋ยวไปกับพี่เอกนะเดี๋ยวพี่เอกจะพากระโดดข้ามไปน่าจะผ่านได้ทุกคน
เจอใครบ้างแล้ว
เจออ้อยหัวหน้ารออยู่นี่ก่อนนะครับ
ใครก็ได้มาช่วยหัวหน้าห้องด้วยค่ะ
เดี๋ยวไปช่วยนะครับแย่แล้วลาวาท่วมเพิ่มขึ้นมาแล้วพี่เอกกระโดดลำบากมากอ้อยระวังไปเองนะ
ทางนี้ฉันอยู่ทางนี้ค่ะ
ผมมาช่วยแล้วครับหัวหน้า
ใครกันเหรอคะ
พี่เอกครับพี่เอก มาแล้วครับ
มาแล้วเหรอคะทำไมถึงมาช่วยฉันเป็นคนสุดท้ายล่ะคะเนี่ย
ก็หัวหน้าอยู่ที่ห้องสุดทางเดินเลยไม่ใช่เหรอครับเนี่ย
คือว่าอยู่ดีๆก็เกิดลาวาท่วมโรงเรียนขึ้นมาเราจะหนีออกไปจากที่นี่ยังไงกันคะแย่แล้วน้ำท่วมโรงเรียน
ไม่ใช่น้ำครับตอนนี้ลาวาท่วมหนักขึ้นมาแล้วแย่แล้วแบบนี้เราก็ออกไปทางข้างหน้าไม่ได้แล้วพี่ฝน
เกิดอะไรขึ้นพี่เอก
ลาวาท่วมขึ้นแล้วทุกคนไปรอกันที่ชั้นสามเลยนะ
จริงด้วยลาวากำลังจะท่วมขึ้นมาอย่างเยอะ
หลบก่อนครับเดี๋ยวผมจะทุบกระจกให้ไอ้
จะทำยังไงกันเนี่ย
นี่ นี่ นี่นี่ทุบทุบกระจกเลยทุบกระจกทุบ
เราจะออกไปจากที่นี่ยังไงแย่แล้วลาวาท่วม
ไม่ต้องกลัวนะครับตอนนี้ผมทุบกระจกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะพาขึ้นชั้นสามเอง
เป็นไงบ้าง
เดี๋ยวพี่เอกจะออกไปทางกระจกแล้วกระโดดขึ้นชั้นสาม
จะกระโดดมายังไงอะ
นี่ไงมีทางขึ้นไปอยู่
มีทางขึ้นมาใช่ปะ
ใช่เดี๋ยวพี่เอกจะกระโดดขึ้นไปทีเดียวเลยนะ
กระโดดผ่านหรือเปล่า
พร้อมแล้วนะครับหัวหน้าถ้าอย่างนั้นเราไปกันเลย
นี่เราปลอดภัยแล้วใช่ไหมคะ
ครับเดี๋ยวไปรวมตัวกับเพื่อนๆก่อนนะตอนนี้เขาอยู่ตรงทางเดินบันไดนะครับ
ทุกคนอยู่ที่ไหนกันแล้วเนี่ย
พี่ฝนพี่เอกมาแล้วอยู่บันไดไหนกันเนี่ย บันไดนี้หรือเปล่า
ทางนี้
อยู่ไหน อ้าว นี่โกโกวาอยู่นี่เดี๋ยวไปกับพวกเรานะ ไปทางไหนจ๊ะ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงพี่ฝนอยู่บันไดอีกฝั่งหนึ่งนะจ๊ะ
ใช่ครับเราต้องไปบันไดที่สอง น่าจะเป็นบันไดทางลงตรงนี้นะ
ทุกคนปลอดภัยดีใช่หรือเปล่า
พี่ฝนอยู่ไหน
อยู่ทางนี้
พี่เอกมาแล้ว
ปลอดภัยดีกันใช่ไหมอ่ะ
ปลอดภัยดีกันนะครับทุกคนน่ากลัวจังเลยครับ
ใช่ลาวาท่วมขึ้นมาสูงมากเลย
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็พวกเราทุกคนขึ้นไปที่ชั้นดาดฟ้ากันดีกว่านะ
แต่ว่าถ้าลาวาท่วมขึ้นมาสูงแบบนี้เราจะออกไปจากที่นี่ยังไงอะ
เราต้องออกไปได้แน่นอนก่อนอื่นขึ้นไปที่ชั้นดาดฟ้าก่อนปลอดภัยกว่าเยอะ
ไปที่ชั้นดาดฟ้านะ
ใช่เพราะที่นู่น ลาวาน่าจะท่วมไม่ถึง
ชั้นบนสุดลาวาจะต้องท่วมขึ้นมาช้า
ใช่ถ้าลาวาท่วมช้าเรายังมีโอกาส เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้โบหายไปไหนอะ
โบเร็วเข้าตามมา
โบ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  นี่ไงขึ้นมาถึงแล้วพี่ฝน
ด่านฟ้าอย่างนั้นเหรอ
ใช่ทุกคนตอนนี้เราอยู่ชั้นบน เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าข้างล่างเป็นยังไงบ้างโอ้โห แย่แล้ว
เกิดอะไรขึ้นกับโรงเรียนเรากันแน่เนี่ย
นั่นน่ะสิตอนนี้ลาวาไม่ได้ท่วมแค่ในโรงเรียนแต่กำลังขยายออกไปในเมืองซากุระด้วย